ช้างน้อยเคนต์ สวัสดี ฉันเจ้าช้างน้อยเคนต์วันนี้ฉันมีภารกิจที่ต้องตามหาเจ้ากล้วยสีทอง ฉันต้องเดินผ่านทางที่มีต้นไม้ กำแพงของรูปทรงต่างๆ และประตูสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าหินวิเศษ เย้ ฉันกำลังออกเดินทาง ฉันถึงประตูทางเข้าต้นไม้แล้ว แต่ฉันต้องเก็บผลไม้ เก็บสามลูก ช้างน้อยเคนต์จะปีนขึ้นไปเก็บแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม เย้ ประตูเปิดแล้ว ทำสำเร็จจนได้ ที่ต่อไปคือกำแพงรูปทรงต่างๆ ฉันกำลังไปแล้ว จะถึงแล้วนะ อ่ะ อยู่ตรงนั้นเอง ฉันต้องหารูปทรงที่ถูกต้อง แล้วใส่มันลงไปในกำแพง อืม ยังไงนะ แล้วมันคือรูปทรงอะไรล่ะ รูปสามเหลี่ยมเหรอ อืม มันไม่ใช่นะ หรือจะเป็นสี่เหลี่ยม เธอว่าใช่ไหม ไม่ใช่นะ มันก็ไม่พอดีเหมือนกัน อืม แล้วมันคือรูปอะไรนะ วงกลม อ่ะ ดูดีนะอันนี้ มันใส่พอดีเลย เย้ ฉันทำได้แล้ว ประตูเปิดแล้ว เก่งที่สุดเลย ต่อไปคือเจ้าก้อนหินวิเศษ ฉันกำลังไปแล้วนะ ฉันจะถึงแล้ว ถึงแล้วสินะ ฉันต้องระบายสีรูปแอปเปิลที่อยู่บนก้อนหิน ฉันจะใช้สีอะไรนะ สีน้ำเงิน ไม่นะ สีแดงล่ะ ใช่ มันคือสีของเจ้าแอปเปิล เจ้าแอปเปิลมีสีแดง ระบายให้เต็มเลยนะ ระบายสีให้ดีๆ Red คือสีแดง เย้ ฉันทำได้อีกแล้ว ช้างน้อยเคนต์เก่งที่สุดเลย ไป เราเดินไปหาเจ้ากล้วยสีทองกันเถอะ ฉันกำลังไปแล้วนะ เย้ ตรงนั้นใช่ไหมนะ ฮะ นั่นไงล่ะ ฉันมาถึงเจ้ากล้วยสีทองจนได้ มันเป็นสีทองมากเลย ว้าว อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์